อ๋อหนู หมูมีเนื้อนะครับผมอ๋อ โอเค <laughs> ก็ประมาณนี้ครับปลาสลิดก็200ร้านหมูครับผม อันนี้หมูแดด ร้านหมูแบบสันนอกเนาะ เนื้อติดมันก็อร่อยดีไปย่างไปทอดปลาหมึกบดนะครับผม หมูหยองก็มีนะครับผม ไม่ใช่อันนี้คืออะไร
เป็นกุนเชียงปลา
อ๋อกุนเชียงปลาเนาะ อันไหนก็ได้นะนี่ครับ วัชรินทร์คุณวัดเนาะ เบอร์โทรตามนี้ครับผม250เนาะจ้ะ อันนี้ปลาสลิดปลาสลิดล่ะครับ
เท่ากันจ้า
250เนาะปลาดุกล่ะครับขายเป็นชิ้นหรือว่าเป็น
ขีดละ15 บาท
อ๋อขีดละ15 บาท นี่โลเท่าไหร่ครับ
140จ้า
140สดๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะอยากได้ก็ นี่ปลาช่อนโลละ160 บาทตัวใหญ่ อุ้ยนะ
อันนี้โลละ140 ค่ะ
140 บาทนะปลาช่อนก็มี ไม่มีแล้วเนาะ
เช้ามืดเลยเขามาดึกมา 5 ทุ่มตี
อ๋อ
1เขาก็มาแล้ว
ปลาสดมีกบมีอะไรทำให้เรียบร้อยนะครับผมก็มีปลาเป็นปลาตะเพียนนั่นแหละ อ๋อแล้วก็ปลาแดด ปลาสับปลาสังขวาสนะครับ150 บาท ปลาดุกนานี่ ปลามะขามเทศมันนะ